สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอดู o u t u b ออนมณีจันทร์คลิปนี้นะคะเอกก็จะมาอธิบายเกี่ยวกับความฝันทางด้านจิตวิทยาการที่เราฝันว่าตัวเองอะ่ะกลับไปเรียนมหาลัยฝันว่ากลับไปเรียนมต้นฝันว่ากลับไปเรียนมปลายฝันว่ากลับไปเรียนมหาลัยเนี่ยมันแปลว่าเรากำลังมีปัญหาบางอย่างอะ่ะที่ อยากจะแก้ปัญหาแต่ว่าไม่สามารถแก้ไขได้เราต้องการคือการฝันว่าตัวเองอะ่ะกลับไปเรียนหนังสือเนี่ยมันเหมือนกับว่าณขณะนี้ณขณะเน,นี้ตอนเนี้ตัวคุณอะ่ะกำลังมีปัญหาชีวิตบางอย่างอยู่ที่ไม่รู้จะแก้อย่างไงอะ่ะคือกำลังมีปัญหาชีวิตแล้วไม่รู้จะแก้ปัญหาตรงนี้ยังไงเอ๊ะฉันจะเอาอยัางไงดีฉันจะแก้ปัญหาตรงนี้ยังไงทีเนี้ย คือเอ๋เคยทําคลิปอธิบายเรื่องนี้นะคือตัวเอ๋อคือตัวเอ๋เองเคยทําคลิปอธิบายพูดในเรื่องนี้ไปแล้วว่าเออฝันว่ากลับไปทําข้อสอบอีกเนี่ยแปลว่าอะไรฝันว่ากลับไปเป็นนักเรียนมาธต,ต้นกลับไปเป็นนักเรียนประถมฝันว่ากลับไปเป็นนักเรียนมาหาลัยอ่ะแปลว่าอะไรแล้วก็ฝันว่าทําข้อสอบเนี่ยแปลว่าอะไรทีเนี้ย การที่เราฝันอะว่าเรากลับไปทำข้อสอบแล้วถ้าหากในความฝันอะเรากลับว่าเรากลับไปทำข้อสอบแล้วเราสามารถทำข้อสอบผ่านได้เนี่ยแสดงว่าเราจะสามารถแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นในขณะนี้ได้ถ้าหากในความฝันอะเราทำข้อสอบ ได้คะแนนเยอะสามารถทำข้อสอบผ่านได้นั่นก็คือเราสามารถแก้ไขปัญหาที่เผชิญอยู่ตอนนี้ได้อย่างดีเลยแต่ถ้าหากในความฝันนะ่ะเราทําข้อสอบไม่ได้คือฝันว่ากลับไปเรียนกลับไปสอบแล้วทำข้อสอบไม่ได้เนี่ยแปลว่าปัญหาที่ปัญหาที่คุณเผชิญอยู่ณเวลานี้ตอนนี้เนี่ย มันแก้ไม่ได้เพราะการฝันว่ากลับไปเรียนกลับไปสอบเนี่ยมันเป็นความฝันทางด้านจิตวิทยาค่ะทีนี้เอ๋จะลองเปิดไพ่ทำนายดูนะฝันว่ากลับไปเรียนมหาลัยัยแปลว่าอะไรฝันว่ากลับไปเรียนมหาอะไรในไพ่เอ๋อ ราชินีพระจันทร์เพนออฟขอบไนท์ออฟขอบสามดาบ ฝันว่ากลับไปเรียนฝันว่ากลับไปเรียนมหาลัยเนี่ยแปลว่าคือหน้าเวลานี้ตอนนี้เหมือนคุณเนี่ยกำลังคิดถึงแฟนเก่าคนรักเก่ายังแบบหัวใจหัวใจโดนทําร้ายหัวใจโดนทําลายอย่างย่อยยับ ฝันว่ากลับไปเรียนมหาลัยเนี่ยมันแปลได้ว่าคุณอะอยากจะกลับไปคืนดีกับคนรักเก่าเพราะคุณอะเชื่อว่าคนคนนี้เป็นเนื้อคู่คุณอยากจะกลับไปเรียนต่อนะเนี่ยฝันว่ากลับไปเรียนมหาลัยเนี่ยเหมือนกับว่าคุณกำลังมีความคิดเกี่ยวกับอยากจะเรียนต่อในระดับที่สูงขึ้น อยากจะเรียนต่อระดับปริญญาโทอยากจะเรียนต่อระดับปริญญาเอกแต่ว่าไพ่เพทเพทออฟขับเนี่ยเหมือนกับว่าคือการการถวิลหาการถวิลหาความโรแมนติกอยากจะมีความรักที่โรแมนติกอยากจะมีความรักที่โรแมนติกอยากจะมีความสุขนะคะ ทีนี้เรามาดูต่อนะคะฝันว่าไม่ได้ฝันว่าทำข้อสอบไม่ได้ ฝันว่าทำข้อสอบไม่ได้หรือไม่ได้เข้าสอบฝันว่าทำข้อสอบไม่ได้หรือไม่ได้เข้าห้องสอบแปลได้ว่ามีใครบางคนน่ะอยากจะติดต่อคุณมีคนบางคนเนี่ยต้องการจะติดต่อคุณมากเลยแต่คุณไม่คุยเวย้เหมือนเขาอ่ะแบบล้อนลอนนะถือดาบ ถือดาบขี่ม้ามีใครมางคนอยากจะติดต่อคุณมากเลยแต่สองดาบเนี่ยเหมือนกูบล็อกมึงบล็อกแล้วคุณบล็อกเฟซคุณบล็อกไลน์คุณไม่คุยคุณมีความสุขกับการใช้ชีวิตคุณพอใจอันนี้เป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างจะอบอวหน่อยนะแล้วก็เหมือนจะเป็นคุณหญิงคุณนายอ่ะมีความสุขกับการ เก็บดอกกุหลาบไปจัดแจกันประมาณไฮโซอ่ะนี่คือไพ่เก้าเหรียญค่ะแล้วก็นี่คือไพ่สิบเหรียญค่ะหมายความว่าคุณอ่ะไม่อยากคุยด้วยอ่ะมีใครบางคนต้องการจะติดต่อคุณมีคนบางคนต้องการจะคุยกับคุณอยากจะติดต่อคุณแต่คุณน่ะไม่อยากจะคุยด้วยคุณพอใจกับการอยู่คนเดียว และนี่ก็สิบเหรียญน,นะคะเป็นตัวแทนของมหาเศรษฐีคุณพอใจกับการใช้เงินคุณพอใจกับการอาเอาเป็นว่าคุณพอใจกับการทำงานหาเงินคุณพอใจกับการที่มีตังคุณต้องการแค่คนที่เข้าใจคุณนะ่ะ คุณต้องการแค่คนที่รักและเข้าใจคุณจะสมหวังในสิ่งที่เคยไปบนบานสารเก่าวนะสิ่งที่คุณเคยไปบนบานสารเก่าอ่ะจะสมหวัง แล้วถ้าฝันว่าทําข้อสอบได้ล่ะแปลว่าอะไรมีดวงเกี่ยวกับจะซื้อรถนะ หรือซื้อ,อจะเกี่ยวกับการซื้อรถซื้อบ้านจะได้ซื้อรถซื้อบ้านมีดวงแบบเป็นเศรษฐีนี่นี่คือราชินีกับกระจกวิเศษแม่มดของสโนไวมันชื่ออะไรก็ไม่รู้แต่เอจะอแต่เอจะมองว่า ความรักไม่สมหวังอ่ะแต่รวยอะไรประมาณเนี้คือความรักไม่สมหวังอะแต่รวยคุณมีสัญชาติญาณในการเอาตัวรอดนะมีเกณฑ์จะได้ซื้อบ้านซื้อรถตอนนี้คุณกําลังรอเวลาที่เหมาะสมอยู่กําลังอดทนรอเวลาที่เหมาะสมเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมเนี่ยคุณจะดําเนินการตามแผน่ะซึ่งอันนี้หมายถึงการแก้แค้นเหมือนกับว่า เมื่อเวลาที่เหมาะสมมาถึงเนี่ยคุณจะดำเนินการเรื่องต่างๆตามแผนเพื่อการแก้แค้นหรืออะไรสักอย่างนะคะเรามาดูเลขนำโชคนะคะสาม้อวสามสามเหรอ สาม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 ห้าสามห้าสามสามสามห้าค่ะฝันว่ากลับไปเรียนมาหาลัยเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือ เป็นฝันทางจิตวิทยานะฝันว่ากลับไปเรียนมหาลัยส่วนใหญ่จะเป็นความฝันทางด้านจิตวิทยาเป็นตัวสะท้อนว่าณเวลาเนี้ยตอนเนี้ยคุณกําลังมีปัญหาบางอย่างอะที่คิดไม่ตกแก้ไขไม่ได้ค่ะ